นี่คือรูปแบบ ที่สมบูรณ์แบบของเตาของอนะครับ เตาอเป็นแบบนี้ แล้วจะมีปล่องควัน ปล่องควันแล้วก็ที่ควบแน่นอ่ะเป็นสี่ เป็นสี่มีท่อสี่ท่อนะ และมีที่ควบแน่นสองด้านของเตาเลย เป็นระบบวนแบบนี้นะครับ อันนี้คือเอ่อ สูงสุดละ แต่ทีนี้ที่ทำให้ดูเนี่ยก็คือข้างเดียวก็ได้ครับ ข้างเดียวก็ได้ เราก็เปิดเนี่ยสี่นิ้วท่อเต็มเลย ให้ควันออกสี่นิ้วนี่ก็สี่นิ้ว ควันออกเข้าไปควบแน่น ควบแน่นเสร็จแล้วไปไปเก็บไว้ที่ถังนี้ แล้วเป็นน้ำส้มควันไม้ พุ่งเข้าหาเตาเป็นแก๊ส เป็นไฟลุกเข้าหาเตา เชื้อเพลิงเราใส่ตรงนี้ได้ ใส่ข้างบนได้เหมือนเดิม เหมือนเดิมนะครับ ที่เพิ่มเติมอเพิ่มเติมมาตอนนี้นะครับ ก็คือว่า ทำด้านนี้ด้วย เหมือนด้านนี้เลย เหมือนทุกอย่างเลย ไฟออกมาด้านนี้ ออกมาด้านนี้แล้วมาเข้าด้านนี้ นี่นี่ควันนะนะ ควันควันแก๊สอ่ะ ออกมาอีกด้านหนึ่งเลย แล้วก็มาเข้า มาเข้าของอีกด้านหนึ่งได้ นะ ซึ่งซึ่งว่า จริงๆอก็ทำแบบนี้จริงๆ คือว่าท่อทั้งหมดนะมีสี่ท่อ ถ้าคนมาดูงานก็จะเห็นว่าอ๋อมีสี่ท่อจริงๆนะที่อวาดไปทำไมมีแค่นี้ มีแค่นี้ก็ได้ ถ้ามีแค่นี้เราก็เปิดให้เต็มเลยสี่นิ้วอะ แต่ทีนี้อมีมีทั้งหมด สี่ท่อไม่ใช่สองท่อ ท่อสี่นิ้วเนี่ยมีสี่ท่อ เพราะฉะนั้นอเลยหลีทุกท่อเนี่ยหลีให้เหลือแค่ แค่ประมาณนิ้วเดียวอะ รูเนี่ยอปิดเลยนะ จากสี่เนี่ยให้เหลือนิ้วเดียวปิดแค่เฉพาะช่วงตรงตรงที่จะออกนี่นะ เนี่ยตรงช่วงจะออกเนี่ยปิดรีมัน แต่ข้างในเนี่ยไม่ได้รีข้างในก็สี่เต็ม ทั้งหมดสี่เต็ม แต่มันไม่เต็มอีตรงตรงเข้าไง เพราะอะไรถึงทำอย่างนั้น เพราะว่าจะให้มันเกิดการอัด ควันที่ที่ที่นี้นี้ นะครับ ก็เดี๋ยวไปทำใหม่ถ้าทำเพิ่มเพิ่มอย่างนี้กันนะ เพิ่มอย่างนี้กันได้ เราก็เปิดให้เต็มที่เลย และความร้อนจะสูงสูงกว่าเดิมอีก ทีนี้แก๊สจะเกิดขึ้นไวกว่าเดิมอีก อันนี้ลองทดลองดู อันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆให้ดูกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวติดตามคลิปใหม่ของออีกครั้งหนึ่งซึ่งจะอาจจะอธิบายรายละเอียดได้มากกว่านี้ ขอขอบคุณนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อเพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปและรายละเอียดใหม่ๆ ให้เข้าใจยิ่งขึ้น ครับ เพื่อ เอ่อเพื่อโลกของเรานะครับ เพื่อการเผาถ่าน ไม่มีควันรบกวน อีกต่อไปครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ